ช่วงคุยกันบายใจ
ค่ะ กลับเข้ามาในช่วงของคุยกันบายใจนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกของการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจับตัวนะคะ ท่านคลังจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาคุยกับเราเรื่องของโครงการคนละครึ่ง พลัส เลยนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ท่านคลังก็ลงพื้นที่กันตลอดเลยนะคะ กับค่ะโครงการนี้นะคะ ต้อนรับนะคะ ว่าที่ร้อยเอกภวัตปั้นบำรุงกิจค่ะ ท่านคลังจังหวัดนราธิวาสสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส นะคะ ทราบว่าตอนนี้สิทธิ์เต็มแล้วใช่ไหมคะท่านคลัง
ตอนนี้เต็มแล้วครับ ตอนสี่โมงเย็นนี่เอง
เป๊ะเลยนะคะ ยังไม่ทันวันหนึ่งเลยนะคะก็คือเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันเดียว
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านคลังได้พูดถึงรายละเอียดแนวคิดและนโยบายของทางรัฐบาลหน่อยกับการดำเนินการโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ
ครับ ก็แนวคิดหรือว่านโยบายหลักของโครงการเนี่ยจริงๆแล้วก็พูดง่ายๆก็คือ
ค่ะ
รัฐช่วยจ่ายครึ่งนึงอะแล้วก็เพื่อจะกระตุ้นให้ให้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการ ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ส่งเสริมเรื่องของค่าครองชีพบรรเทาค่าใช้จ่ายต่างๆที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็จะช่วยส่งเสริมไปนะครับ ส่วนไอ้คำว่า plus เนี่ย plus ก็จะแตกต่างไปจากโครงการเมื่อตอนปี
อืม
หกห้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
plus เนี่ยก็มี plus ที่มีความหมายได้หลายอย่าง plus แรกก็คือ
ค่ะ
plus ที่เพิ่มจาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันมาเป็น สองร้อยอ่า
สองร้อย อ่า ค่ะ
plus ที่สองนี่ก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายมาเป็นตั้งแต่อายุ
ค่ะ
สิบหก ปีบริบูรณ์อ่า
อ่า น้องๆได้
นะครับ
ค่ะ
plus ที่สามนี่สำคัญคือ plus mindset สำหรับผมนะ plus mindset เพราะว่าทำให้คนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยเขาเห็นว่า
ค่ะ อืมมันสำคัญนะ
การที่เขาอยู่ในระบบภาษีเนี่ยเห็นไหมเขาได้เท่าไหร่เขาได้สองพันสี่ร้อยนะ
เขาได้สิทธิ์สองพันสี่ร้อย ค่ะ
อ่าถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเขาได้ สองพัน
สองพันอืม
อ่าแต่อันนี้เขาจะได้ สองพันสี่ร้อย นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น plus สำคัญสำคัญที่ยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีมีส่วนสำคัญ
ค่ะ
ส่วนอีกคำถามที่ มักจะมีถามกันอยู่เรื่อยว่าแล้วมันจะ work ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อย่างแรกก็ต้องบอกว่ามันมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ฟังท่านรองนายกเอกนิติพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพอทราบว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันกำลัง หด
อืม
หัวกำลังวิ่งลงอยู่กำลังอาจจะไปติดลบได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การลงทุนค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นกึ่งกึ่งเกือบจะเรียกว่าวิกฤตที่จำเป็นจะต้องกระตุ้น
อืม
กระตุ้นเพื่อให้เศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยมันขยับตัวกระตุ้นให้เกิดเม็ดเงินเพิ่มขึ้นในระบบ
เพิ่มมากขึ้นอืมค่ะ
ต้องเกิดเม็ดเงินเพิ่มขึ้นในระบบ ไม่งั้น จี ดี พี ถ้าถ้าโครงการนี้ทำสำเร็จเนี่ย จี ดี พี ก็น่าจะขยับขึ้นไปได้อีก ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่
อืม
ก็อาจจะดันให้ จี ดี พี ที่ตอนแรกมีมีผู้เชี่ยวชาญอาจจะเคาะไปจนถึง ศูนย์จุดแปด
ค่ะ
ก็อาจจะดันไปเป็นหนึ่งกว่าอะไรเงี้ยได้นะครับ
อืมกับโครงการนี้สองสามเดือนนี้ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญใช่ใช่ โดยการไอ้กระตุ้น เศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยผ่านคนละครึ่งพลัสเนี่ย
ค่ะ
ตามนโยบายของท่านรองนายกเนี่ยก็มีแนวคิดเรื่องของการกระตุ้นสั้น
อืม
ได้ผลยาวแล้วก็กระจายตัว
ค่ะ
กระตุ้นสั้นก็คือ กระตุ้นโดยใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่แล้วก็เลยทำได้ในระยะเวลาอันสั้นอ่ามันมีแพลตฟอร์มถุงเงินอยู่แล้ว
ค่ะ ไว ค่ะ อืม
เป๋าตังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพออัดอัดนโยบายอัดโครงการเข้าไปมันทำได้เลย
อืมไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่
นะครับ ส่วนได้ผลยาวเนี่ย
ค่ะ
ในตัวแอปหรือในแพลตฟอร์มถุงเงินอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถ มันมากกว่าการขายของแต่ว่าจะมีการสอน
ค่ะ อืม
เสริมทักษะ skill ทางด้านดิจิทัลในการทำตลาด
ค่ะ
marketing ดิจิทัลทั้งหลาย ก็จะทำให้ถ้าเกิดพวกเขาทำเป็นทำดีมีเทคนิคแล้วเนี่ยในระยะยาวพวกเขาก็จะประกอบอาชีพได้มีรายได้เพิ่มขึ้นหรือมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับส่วนการกระจายตัวเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าโครงการนี้จะไม่ให้บริษัทใหญ่ๆผู้ค้ารายใหญ่เข้า
อืม ค่ะ
แต่จะให้แฟนชงแฟรนไชส์นี่ไม่ให้เข้า
ค่ะ
แต่จะเน้นไปที่ผู้ประกอบการรายย่อย
อืม
ซึ่งส่วนนี้ก็จะมีผลดีนะครับที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวมากขึ้นคือผู้ประกอบการรายเล็กๆก็สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้ได้ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นเป็น concept ใหญ่ๆที่ที่ทางนโยบายที่รัฐบาลเขา ได้ส่งเสริมไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่ามันกระตุ้นเม็ดเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นยังไง
ค่ะ
นะครับก็ อยากให้เรียนง่ายๆในในในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่ารัฐบาลใส่เงินเข้าไปเฉยๆคนเนี่ยจะไม่ยอมใช้เงินเพิ่ม
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนก็จะใช้เงินเท่าเดิม
อืม
แต่พอใช้กลยุทธ์ ที่มีการใส่ไปให้ด้วยแล้วคุณก็ต้อง
จ่ายด้วย
ออกด้วยครึ่งนึงอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้ถ้านึกภาพง่ายๆเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าเราเปรียบ เศรษฐกิจของประเทศเหมือนเครื่องบินสักลำหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยเวลามันจะบินไปได้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องอาศัยเครื่องยนต์สี่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวที่หนึ่งก็คือเครื่องยนต์ตัว C หรือการบริโภค
ค่ะ
สัดส่วนเครื่องยนต์ตัวเนี้ย ในในระบบเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เครื่องยนต์ตัวที่สองคือเครื่องยนต์ตัว I การลงทุนอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ตัวที่สามคือส่งออกและนำเข้า
ค่ะ
ส่งออกจริงๆก็ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากนำเข้าแล้วก็ไม่เหลืออะไรละ
ไม่เหลือ
<laughs> เพราะเราก็นำเข้าแล้วก็ Shopee Lazada กันเยอะมันก็เลยไม่เหลืออะไรเท่าไหร่เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นดูเบาไปเลย
<laughs> อ่าใช่ ค่ะ อืม
ส่วนเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวกระตุ้นอยู่ตอนนี้คือตัว
ค่ะ
G เนี่ยที่พวกเราเนี่ยครับส่วนราชการเนี่ยการใช้จ่ายภาครัฐ
อื
ตัว G การใช้จ่ายภาครัฐไอ้งบ
ม
สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านหรือสามกว่าสามล้านล้านต่อปีเนี่ยก็คือตัว
ค่ะ
G ทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังใช้เครื่องยนต์ตัวเล็ก
ในการขับเคลื่อน
ในการไปดันให้ไอ้เครื่องยนต์ตัว C ตัวให้ญ่มันดันมันมันดักอัดเม็ดเงินลงมาเพิ่มเพราะนั้นรวมๆแล้วอย่างน้อยยี่สิบล้านคนเนี่ยยังไงก็ต้องเอาเม็ดเงินออกมา
ให้ โอ ค่ะ ใช่
ถูกไหมอย่างน้อยอ่ะ สองพันสี่ร้อย ก็ต้องดึงเม็ดเงินออกมาอีกสองพันสี่ร้อย
ต้องมี
อ่า มันก็เลยจะทำให้ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจมัน ดู
มันน่าจะขึ้นดีขึ้นเนาะเติบโตขึ้น
กระเติบโตขึ้นอ่าดูกระเตื้องขึ้นดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นแล้วมันก็จะส่งผลเป็นทอดๆต่อไปใช่ไหมพอ
อืม
คนมันออกมาจับจ่ายใช้สอยร้านก็ขายได้ร้านขายได้ก็มีแรงไปซื้อของมาขายต่อ
อืม ค่ะ
มีแรงไปจ้างลูกจ้างต่อเพราะฉะนั้นระบบเศรษฐกิจในระยะสั้นมันก็จะขยับตัวต่อไปได้ราบรื่นนะครับ
อืม อืม
อ่าอันนี้ก็คือแนวคิดของมัน
มองภาพแล้วโอเคเลยนะคะ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
ใช่
มันก็จะแบบไม่เก็บไว้อย่างเดียว ก็คือเอามาใช้ด้วย
ใช่
เราให้ครึ่งหนึ่งคุณก็ออกมาใช้ครึ่งหนึ่งก็ดีนะคะ
ใช่ใช่
ซึ่งก็เป็นโครงการที่แบบหลายๆคนก็ชอบนะคะ
อ่า
ตั้งแต่เฟสที่แล้วจนตอนนี้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วงวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาก็มีการเปิดให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะในการลงทะเบียนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ ผู้ประกอบการก็ให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะครับจริงๆตอนนี้ลงทะเบียนยังไม่ได้ทราบตัวเลขตายตัวแต่ว่าที่ลงสำเร็จแล้วตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดร้าน
อืม
ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบแปดนะครับ
ค่ะ
แต่ณตอนนี้เข้าใจว่าต้องมีอย่างน้อยๆห้าร้อยร้านห้าร้อยร้านค้า
อืม
ซึ่งก็ต้องรอค่อยๆค่อยๆคัดกรองเรื่องเอกสารนิดนึงเพราะว่ายังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนิดนึงตอนในช่วงขั้นตอนลงทะเบียน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีร้านค้าอยู่สองลักษณะเนาะร้านค้าทั่วไป
ค่ะ
กับร้านค้าที่เฉพาะ เฉพาะก็อย่างเช่นพวกทำเล็บทำผมอะไรที่บอกเนี่ย
อืมค่ะ
เพราะนั้นแบบลงทะเบียนจะไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าพวกทำเล็บทำผมสรุปง่ายๆคือพวกทำเล็บทำผมเนี่ย อันเนี้ยเขาลงทะเบียนเนี่ยเขากรอกลงใบลงทะเบียนแบบลงทะเบียนแล้วก็ไปที่กรุงไทยได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปอย่างอื่นเนี่ยขายสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรทั้งหลายเนี่ยอันนี้เขาต้องให้ เจ้าหน้าที่ฝั่งมหาดไทย กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
อ่าเซ็นรับรองในแบบมาก่อนแล้วถึงจะมายื่นที่กรุงไทย
ค่ะ อืม ๆ
ช่วงนี้ยังมีสับสนอยู่บ้างก็เลยทำให้ <coughs> อาจจะช้าบ้างเออกว่ากว่าจะได้ขึ้นทะเบียนแต่ตรงนี้ก็
อาจจะช้าหน่อย อ๋อ
อยากจะให้พี่น้องประชาชนสบายใจเพราะว่ามันยังมีเวลาไปจนถึงนู่น
ค่ะ
สิบเก้าธันวา
อืม
นะครับเขาก็ลงทะเบียนไปได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะคะเอกวันนี้มาแล้วเอกสารไม่ครบกลับไปก่อน
อ่าลงทะเบียนไปได้เรื่อย
แล้วก็ค่อยมายื่นได้
ๆใช่ใช่ ใครได้ก่อนก็มีสิทธิ์ขายของได้มากกว่าเพิ่มขึ้นก่อนถูกไหมอ่าครับผม
อืม ใช่ๆ เพราะว่าเสร็จก่อนไงคะแล้วก็สิทธิ์มันใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ ที่เขาเริ่มใช้สิทธิ์อ่ะ
ใช่ครับใช่
ร้านค้าก็อาจจะได้ก่อนบางคน แต่ว่าก็คือลงได้เรื่อยๆ
ใช่ ลงได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ส่วนอะไรร้านเดิมเนี่ย
ค่ะ เยอะเลยร้านเดิม
ร้านเดิมเนี่ยจะง่ายหน่อย
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถจะเขาไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่
ค่ะ
ก็คืออัปเดตที่แอปแอปพลิเคชันถุงเงินได้เลยนะครับให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดกดแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสเพื่อ
อืม ค่ะ
ตกลงเรื่องเงื่อนไขแล้วก็สามารถจะเปิดตัวได้เลยเพราะร้านร้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากข้อมูลเดิม
ใช้ได้เลย ค่ะ
ตามโครงการคนละครึ่งเดิมเนี่ยเรามีอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้าน
อืม
อืมถ้ารวมนี้เข้าไปก็น่าจะแตะแตะ แปดพัน ล้านขึ้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็จะมีทางเลือกให้กับผู้บริโภคเยอะพอสมควรเฉพาะในในนราธิวาสนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ส่วน ภาคประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ของเราเนี่ยแสนแสนสองมั้งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับเมื่อเมื่อคงคนละครึ่งที่แล้วนะ
อืม ค่ะ
ส่วนที่ลงทะเบียนมาใหม่นี่ก็น่าจะไม่ไม่ต่ำกว่า สามพัน อ่ะ
อื
ที่ลงใหม่นะครับเออว่านั้นก็รวมๆยังไงก็มีแสนสองแสนสามที่ที่จะได้โอกาสได้สิทธิ์กับโครงการครั้งนี้นะครับ
มค่ะ อืม ก็คือสำหรับอันนี้เป็นผู้ประกอบการ
ใช่
ก็บางคนอาจจะสับสน อันนี้ผู้ประกอบการนะคะ เขาเริ่มลงทะเบียน
อืม
เพราะว่าบางคนบอกว่าธนาคารคนเยอะมากเลย รีบไปรีบไป แต่จริงๆคือเขาผู้ประกอบการที่เขาจะลงอะค่ะ เพราะว่าถ้าที่ลงไปบางคนก็มีปัญหาเหมือนที่ท่านคลังบอก
อืม
ก็คือเอกสารไม่ครบบ้าง
อืม
เอ่อ แบบไม่ได้มีเอกสารยืนยันอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ก็เลยต้องกลับไปใหม่ แต่มันก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็ได้รู้ประสบการณ์ว่า อ๋อ โอเค มันต้องเตรียมไอ้นี่นี่นี่
อืม
พรุ่งนี้ค่อยมายื่นใหม่ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะลงมาเรื่อยๆอยู่
มีอยู่ครับคือจริงๆเนี่ยที่ธนาคารกรุงไทยตอนนี้ที่เขารับเนี่ยมีทั้งสองส่วน
ค่ะ อืม
ทั้งทั้งประชาชนด้วยฝั่งฝั่งถือเป๋าตังด้วยแล้วก็ฝั่งฝั่งร้านค้าที่ถือถุงเงินด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทางธนาคารกรุงไทยก็จะแยกร้านค้าเนี่ยรับลงทะเบียนอยู่ทางด้านล่าง
ค่ะ
อ่าส่วนประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วขึ้นไป
ข้างบน
อัพข้อมูลที่ข้างบนแต่ว่าจะต้องมาคัดกรองเอกสารก็เลยจะเห็นคนจำนวนมากอยู่หน้าธนาคารเพราะว่าจะมีส่วนคัดกรอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อตอนนั้นประชาชนก็ต้องตรวจสอบตั้งแต่สิทธิ์ก่อนตัวเองเนี่ยเคยมีชื่อในซิมตรงกับ
อ่า
เอ่อชื่อตรงกับซิมก่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่ตรงก็เข้าเรื่องที่จะอัปโหลดแอปเป๋าตังไม่ได้ถ้าอัปโหลดแอปเป๋าตังไม่ได้ก็ลงทะเบียน
ค่ะ ไม่ได้ อืม ไม่ได้เอง
รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสไม่ได้อีกนะครับก็เลยก็เลยตอนที่ดูแลประชาชนก็จะมีทั้งสองส่วนควบคู่กันไป
อืม ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
ก็
เพราะว่าเห็นท่านคลังลงทุกวันเลยนะคะ
ราบรื่นดี
ไปหน้างานทุกวันเลยเพื่อแบบให้ทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนด้วยเผื่อมีปัญหาอะไรนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทะเบียนแต่ว่าผู้ประกอบการก็เปิดรับอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็คือสิทธิ์ก็เต็มหมดแล้ว
ใช่ครับฝั่งฝั่งภาคประชาชนเต็มหมดแล้ว
จะมีไหมคะ เล็ดลอดออกมา หลังจากนี้
มีอีก ได้ลุ้นอะไรเงี้ยเหรอแต่เราต้องรอลุ้นต่อไป
อ่า ค่ะ
แต่ก็ยังยังอยากให้กำลังใจกับคนที่อาจจะลงทะเบียนไม่ทันในวันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วก็มันก็ยังได้ลุ้นอยู่แหละเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มที่ลงทะเบียนเต็มยี่สิบล้านคนเนี่ยมันก็จะผสมกัน
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ระหว่างรายเก่า
ค่ะ
รายเก่านี่ก็คงไม่หลุดหรอก
อืม
ที่เขาไปกดลงทะเบียนรับเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนะแต่รายใหม่ที่ว่าต้องรอรอตรวจสอบสิทธิ์อีกสามวันเนี่ยก็อาจจะมีที่คุณสมบัติตกหล่นไป
รับสิทธิ์ อ่าค่ะ สามวันอ่า ค่ะ
พอคุณสมบัติตกเนี่ยก็แสดงว่าไอ้กลุ่มก้อนนี้ก็น่าจะต้องถูกยกมา
อ่าก็อาจจะจะเหลือที่เรา
ให้คนคนที่เหลือได้ลุ้นต่อ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่อัพอัปเดตพวกแอปไว้เนี่ยแอปเป๋าตังไว้ก็ยังยังได้ลุ้นนะอีกสามวันนะ
ค่ะ อ่า แสดงว่าโอเค ยังพอลุ้นอยู่อะไรที่ทำให้เราจะไม่ผ่าน
ครับ
กับสามวัน
อะไรที่จะ
สมมติว่าเออในเราลงทะเบียนแล้วเราจะได้สามวันแล้วแล้วเกิด ปุ๊บอ่านเราไม่ได้อะไรมันทำให้เราอาจจะไม่ได้ตรงนี้คะ
อ๋อมันมันมันก็เป็นคุณสมบัติทั่วไปนั่นแหละของเขาเองนั่นแหละ
อืม ก็คือว่าเราเคยโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าบางคนอาจจะ
นะครับ อ่าประมาณนั้นอ่าอายุอายุอะไรอย่างงี้
เบาใจได้แล้วนะสามวันนี้รอ เอส เอ็ม เอส ได้แล้วทั้งคัน
แต่
ใจแป้วอีกแล้วนะคะ
แต่แต่ที่ได้ข่าวมาแล้วก็แล้วก็เป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้ลองลอง
ค่ะ
ตัดสินใจดูดีๆก็คือกลุ่มประชาชนบางคนอ่ะเห็นใจ
อืม ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีไปซื้อสมาร์ทโฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อันเนี้ย น่าจะทราบข่าวแล้วว่าวันเนี้ยมันสิทธิ์มันเต็มแล้ว
ค่ะ
ลองตัดสินใจดูอีกทีว่า ถ้า
จะซื้อไหม
เออจะไปลงทุนซื้อเครื่องตอนนี้จะ <laughs> จะคุ้มหรือเปล่า <laughs> นะ
เออ
กับการที่จะต้องไปลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องนิดนึงนะครับ
อ่า มันก็แล้วแต่คนเนาะโอ้อันนี้ก็แล้วคือเราก็ไม่สามารถตัดสินใจให้คุณได้แต่ว่าคนอาจจะเราเอ๊ะอาจจะได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เออก็ลองดูนะคะแต่มันอาจจะมีเล็ดลอดมาอย่างที่คางบอกนะคะ
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งคนที่แบบอุ้ยใจแป้วบางคนอุ้ยอุ๊ยได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ก็ดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะสำหรับเรื่องของคนละครึ่งพลัสนะคะซึ่งเราจะใช้เริ่มใช้สิทธิ์กันเมื่อไหร่คะท่านคัง
ใช่ ก็ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลานี้ครับ
ยี่สิบเก้าตุลา
ใช่ครับตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลา
จนถึงธันวาเลยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม เราจะเริ่มใช้สิทธิ์วันแรก
ก็ตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาจนถึง
วันที่ยี่สิบเก้าตุลา
สามสิบเอ็ด ธันวา หกแปด
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกาสำหรับคนที่ได้รับแล้วนะครับได้รับสิทธิ์แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ภายใน
ค่ะ
สิบเอ็ด พฤศจิกาครั้งแรก
อืม
ยังไงต้องเคาะใช้หน่อยนึงอ่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็จะยังรักษาสิทธิ์ใช้ไปจนจบโครงการได้นะครับ
ได้อยู่ สองพันสี่ นะคะ ก็ครั้งแรกก็อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นก็จะโดนตัดสิทธิ์
ครับ อันนี้เวลายังมีไหม
มีค่ะ เชิญค่ะท่านคังตามสบายเลย
เวลามีย้อนเรื่องของพอดีร้านร้านมันมีสองส่วนใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดถึงเวลาจะข้ามไปนิดนึงมันร้านเดิมร้านเดิมก็คือแอปอัพเอ่ออัพ
ใช่ ถุงเงิน
อัปเดตแอปได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านใหม่เนี่ยอันเนี้ยต้องต้องไปดูเรื่องของเอกสารหลักฐาน
ค่ะ
เพราะอย่างแรกคือเขาต้องมีบัญชีกรุงไทย
อืม
นะครับจะเป็นประเภทออมทรัพย์หรือกระแสรายวันนะฮะอ่า
ต้องกรุงไทยเท่านั้น
สมัครเป็นร้านค้าถุงเงินผ่านเว็บไซต์
ค่ะ
ก่อนนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันถุงเงินมานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไปเตรียมเอกสารสมัครแล้วเนี่ยที่บอกว่าเอกสารกับแบบฟอร์มมันก็มีสองแบบ
อืม
หลักๆแล้วเวลาคุณจะขายของอะไรก็ต้องมีรูปสินค้ามีรูปร้าน
อื ม
แล้วก็มีรูปตัวเองอยู่กับร้านอยู่กับของของเอออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานประกอบแล้วก็ตัวถ้าอย่างที่บอกร้านทั่วไปก็ต้องไปให้เจ้าหน้าที่ฝั่งมหาดไทยเขาเซ็นรับรองมาอ่าเอกสารพวกนี้สำคัญจะได้มาแล้วไม่เสียเวลา
ของกับร้านอื ม อืม ค่ะ อืม
แต่เวลายังมีนะครับก็นั่นแหละจนถึงสิบห้าเอ้ยสิบเก้า
ใช่
เนาะก็ไปลงดูครับ
ค่ะ แบบฟอร์มตัวนี้ก็คือเราต้องมารับที่ธนาคารเหรอคะ
แบบฟอร์ม
ที่ที่ร้านค้าที่เขาจะลงอะค่ะ
จริงๆเขาดาวน์โหลดในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
อ๋อก็คือดาวน์โหลดในเว็บไซต์ก็ได
ใช่ดาวน์โหลดใน้เว็บไซต์เองก็ได้
ถ้าเป็นร้านค้าผู้ประกอบการใหญ่ก็ต้องไปทางมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าแบบ
อ่าใช่ครับใช่
เอ่อ เหมือนทำเล็บทำผมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็
ก็จริงๆจะ walk in มาเลย
ของตัวเองไปเลย อืม
ใช่ไหมครับมามาที่ธนาคารกรุงไทยเลยก็ได้แต่ว่าเตรียมเอกสารหลักฐานอย่างอื่นมาประกอบแล้วก็ยื่นได้เลย
ก็ต้องมีรูปถ่ายด้วยใช่ไหมคะ ทำเล็บทำผมอะไรเงี้ย
อ่าก็จะต้องมีรูปถ่ายตัวเองกับร้าน
กับร้านเหมือนกัน
อ่า
อ่า เพียงแต่ว่าขั้นตอนอาจจะ
รูปตามกิจการของตัวเอง
ง่ายหน่อยกับผู้ประกอบการแค่นั้นเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นร้านค้า
อ่า ครับครับ ก็นั่นแหละ ค่อยๆลงทะเบียนได้จนถึงสิบสิบฮักสิบเก้าธันวา
เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาแค่เพิ่งลงทะเบียนในส่วนของคนที่จะใช้ แต่ว่าร้านค้าลงได้เลยเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้ทางธนาคารเขาก็เปิดให้อยู่
ใช่ครับใช่ ใช่
ทราบว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เปิดบริการอยู่นะคะ
เยอะครับเมื่อวันอาทิตย์นี้ก็พันพันกว่าราย
อ่า
ครับ เฉพาะเมื่อวานก็พันกว่ารายตอนนี้กำลังรอสรุปตัวเลขอยู่
ค่ะ
ว่าของจังหวัดเราเท่าไหร่
อื
ตัวร้านค้ากับตัวฝั่งประชาชน
ม ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็จะส่งข่าวมาให้อีกที
ได้ รอบนี้มี เอ่อ Delivery ด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ด้วยครับด้วยครับก็ขยายตรงนี้นี่ก็ plus อีกอย่างหนึงเหมือนกันก็คือ
อ่า
plus ว่าให้ให้ไปจนถึง Delivery ให้จนถึงขนส่งสาธารณะพวกนี้ก็ต้องมีเอกสารหลักฐานตามอาชีพที่ตัวเองประกอบ
ค่ะ อื
เอ่อมามายื่นประกอบตอนที่จะขอเข้าเป็นร้านค้าเป็นถุงเงินครับ
ม ค่ะ ก็ดีนะคะ ก็คือพี่น้องประชาชนมีทางเลือกมากขึ้น
ใช่
ได้เกือบจะทุกอย่างเลย ซื้อของใช้ช่วงนี้ใกล้จะน้ำท่วม บางคนจะไปซื้อข้าวสารข้าวสารก็ได้
อ่าใช่ใช่
ใช้บริการทำเล็บทำผมทำเสริมสวยก็ได้อีก แล้วก็คนที่ขี้เกียจไปไหน
ใช่
ถ้าขี้เกียจทำข้าวก็สั่งได้อีก ก็พลัดอีก
ใช่ใช่
โอเคมากเลยสำหรับโครงการนี้ <laughs> ก็คือได้หมดเลยนะคะ แต่ว่านี่ก็ตอนนี้สิทธิ์เต็ม ตอนแรกอะเราว่าจะประชาสัมพันธ์ซะหน่อยให้ทุกคนมามาลงทะเบียน
เออ
ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าดูเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการก็คือเต็ม
ใช่ครับเต็มหมดเลย
ทั้งหมดแล้วนะคะ ท่านการมีอะไรเพิ่มเติมให้สำหรับพี่น้องประชาชนที่แบบฟังอยู่แล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็กังวลอยู่
ครับ ก็ตอนนี้ก็คงขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วแล้วก็ทั้งทั้งฝั่งของร้านค้าด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งฝั่งประชาชนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคนที่ไม่ทันก็ยังได้ลุ้นอีกสามวันนะลองลองลุ้นดูก่อนนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คือเริ่มจับจ่ายใช้สอยได้ตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาเนาะ
ค่ะ ยี่สิบเก้าตุลาค่ะ
ครับผมก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยก็ขอฝากง่ายๆครับก็คือว่าก็ขอให้เอ่อซื้อขายกันด้วยความซื่อสัตย์ตามกติกาเนาะโครงการดีมันก็จะได้มีรันให้เราต่อไปเออแล้วมันก็จะ
อื มค่ะ ตลอด ก็คือบางคน
อ่าจะได้ช่วยให้เม็ดเงินมันเข้าสู่ระบบได้เยอะๆอ่าเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนเราก็จะได้กินดีอยู่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม นะคะ นี่ก็ฝากด้วยนะคะ เวลาเราก็ยังมีนะท่านครั้งมีอะไรประชาสัมพันธ์
อะไร
ได้เต็มที่เลยนะคะกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งพาร์ทตอนนี้ก็คือโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งรายเก่ารายใหม่ แต่ว่าก็ต้องลุ้นสำหรับคนที่เอ่อรอสามวันนะคะ
ใช่ครับ
อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะคะ แล้วก็คนที่ลงทะเบียนไม่ทันก็รอเผื่อมีลุ้นในช่วงหลังจากที่เขาลงทะเบียนแล้วอาจจะไม่ได้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเฟสสองจะมีไหมคะ
ก็รอลุ้นต่อ
<laughs> อันนี้ก็ต้องลุ้นอีกเหมือนกันนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเฟสหนึ่งเนี่ยพึ่งเอง
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์อะไรก่อน แต่ว่ารอบนี้ระบบไม่ล่มนะคะท่านคะ
ระบบถือว่า
ดีมาก
ดีดีดีเสถียรกว่ารอบที่แล้วนะถ้าที่เปรียบเทียบนะครับ
อ่าใช่ ลงง่ายขึ้นบางคนก็คือจากที่เราได้ลงทางเพจทางอะไรกระแสการตอบรับบอกว่าโอเคมาก เพราะว่าลงได้ได้ไว
อืม อืม
คือหมุนแป๊บเดียวก็คือได้แล้วระบบไม่ล่มนะคะ
อืม ก็ลองลองเข้าไป confirm กันบางคนกดครั้งเดียวเดี๋ยวอาจจะงง
ค่ะ อ่า
เพราะเพราะเพราะตอนคู่มือที่ออกตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าให้เข้าที่ตัวแบนเนอร์ G Wallet
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมันจะปรากฏไอตัวโครงการแล้วก็เข้าไป
อ่า ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็เราก็ recheck ได้อีกรอบดิเพราะว่าพอเราเข้าไปที่ตัว
อืม
G
ค่ะ
ที่จะเข้าไปกระเป๋าเงินนะฮะเออที่เป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยพอคลิกเข้าไปตรงนั้นอ่ะจริงๆแล้วมันก็จะมีแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งอีกทีนึงถ้าเราคลิกเข้าไปอีกทีเนี่ยมันจะยืนยัน
ค่ะ อ่า ค่ะ ขึ้นมาเลย
ยืนยันครั้งที่สองเนี่ย backup ข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นชื่อเราถูกไหม
อุ๊ย ไม่สังเกตเลย <laughs> อันนี้ไม่สังเกตเลยรู้แต่ว่าเอาตัวเองได้แล้ว
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรกจะไม่เห็น อ่าส่วนใหญ่คนจะไปดีใจเพราะว่าไปกดแบน่
<laughs> ใช
เนอร์แรกเออแต่อันนั้นไม่มีชื่อเราถูกป่ะ
อ่า อ่า
จะเห็นแค่รูปตัวการ์ตูนโปรไฟล์แต่ไม่ได้มีชื่อ่นะ
ใช ใช่ใช่
แต่ถ้าเข้าไปครั้งที่สองเนี่ยจริงๆมันจะเห็นละว่ามีชื่อเราแล้วก็มีเงินที่เราเคยเติมไว้หรือยังเหลืออยู่
อ่า แล้วถ้าหนูไปดูตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะอ๋อโอเคไม่รู้เลยคือรู้แต่ว่าโอเคกูได้
เห็นเห็นยังขึ้นอยู่เลยตรวจสอบได้
<laughs> ดีใจแล้วก็คือหกโมงบางคนอาจจะฝันไงคะตื่นมาปุ๊บก็เอาเอาได้แล้วเหรอ
ใช่
คือมันไวเกินเนี่ยคะ
<laughs> ไวไวลื่นลื่น
ใช่จริงๆ อันนี้เป็นจริง เพราะว่าตอนเช้ามาก็แบบ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันได้แล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวอีกรอบซิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนอาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็ดีใจสำหรับคนที่ได้
อ่ารี recheck ได้นะครับ
แต่ว่าคนที่ไม่ได้ก็รอก่อน
ครับ
รอลุ้นอีกสามวัน
ครับใช่
สามวันนี้ประมาณนับตั้งแต่วันนี้เหรอคะ
วันนี้วันนี้
วันที่หนึ่งพรุ่งนี้สามวันแล้วก็เดี๋ยวดูว่าได้ไม่ได้
เอาพรุ่งนี้สิต้องนะพรุ่งนี้ใช่ครับ ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางรัฐบาลเขาก็จะแจ้งมาแหละว่าจะต้องเอ่อดำเนินการยังไงอ่ามันเหลือสิทธิ์เหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
มันเหลือสิทธิ์อยู่เท่านั้นเท่านี้รายกี่ล้านรายอะไรเงี้ยอ่าแล้วใครใครจะ
อ่า ถึงล้านใช่ไหม
<laughs> ใครจะลุ้นเข้ามาก็ลงใหม่
<laughs> ก็รอลุ้นดูก่อนนะคะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือ support เต็มที่นะคะสำหรับท่านคลัง
ครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรเชิญค่ะ ฝากเบอร์ฝากหมายเลขโทรศัพท์ฝาก
อ๋อก็จริงๆแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยเข้าไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดก็ได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วต้องเอ่อส่วนสุดท้ายเลยจริงๆต้องอยากจะขออนุญาตใช้เวทีนี้ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าเนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือภาระหนักก็จะไปตกที่กรุงไทย
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
นะครับต้องขอบคุณท่านผู้การกรุงไทยโดยเฉพาะสาขานราธิวาสนะครับที่ดูแลประชาชนเป็นอย่างดีเลยเต็มที่มากแล้วก็ยังได้ภาคีเครือข่ายอีกหลายส่วนที่ช่วยไม่ว่าจะเป็นท่านนายกโป่ง
ค่ะ ค่ะ
นะทางนายกทาง เทศบาลทางในอำเภอนะครับในอำเภอเมืองนะครับทางผู้บังคับการตำรวจจังหวัดนะครับ
อืม
ทางผู้กำกับ ทัน อี โอ ดี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาคีช่วยเหลือในส่วนของคลังจังหวัดในฐานะของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดซึ่งรวมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังด้วยเนี่ยจริงๆเราก็ช่วยสนับสนุนทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะส่งทีมเนี่ยไปช่วยคอยช่วยกรุงไทยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่พอก็ไปช่วยคัดกรองคนคอยช่วยลงทะเบียนอะไรเงี้ยมีตลอด
อืม อื มค่ะ
ขอบคุณท่านสรรพสามิต ขอบคุณท่าน ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับที่ที่ช่วยส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยสนับสนุนในช่วงวิกฤตตอนนั้นก็ช่วยกันหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะคะ จากทุกฝ่ายเลยที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ลงทะเบียนกันแบบสบายใจมากที่สุดนะคะ ถามอะไรตอบได้หมดเลยนะคะ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณนะคะ ว่าที่ร้อยเอกภวัตปั้นบำรุงกิจค่ะ ท่านคลังจังหวัดนราธิวาสที่มาให้ข้อมูลกับเรา ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีโครงการดีๆที่คลังดำเนินการ เดี๋ยวเราจะทุบตัวนะคะ ท่านคลังมาอีกนะคะ กับช่วงของรายการวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยว